คนคนนี้นะครับอย่างน้องพีพีนะที่ก่อนหน้านี้ได้สัมภาษณ์ต่อหน้าพี่สื่อว่าคิดถึงน้องบิวกิ้นมากนะครับไม่ค่อยได้คุยกันเลยพร้อมย้ำว่าไม่ได้งอนกันเลยอาถรรพ์สิบปีไม่มีจริงนะจ๊ะก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่น้องพีพีได้สัมภาษณ์ไปนะมีการได้คุยกับน้องบิวกิ้นบ้างหรือยังรวมไปถึงนะครับเดือนหน้าแปดตุลาคมนะครับเป็นวันเกิดของน้องบิวกิ้นจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับอีกประเด็นนะครับปลายเดือนนี้น้องพีพีนะครับเตรียมไปทำหน้าที่ brand ambassador นะครับคนเท่ของ BALENCIAGA คุณผู้ชมที่ประเทศฝรั่งเศสรอบนี้จะมีการเตรียมตัวอะไรยังบ้างนะครับเดี๋ยวไปฟังน้องพีพีนะครับมา spoil กันสักหน่อยครับ
ครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้เดินทางไป fashion week ใกล้แล้วครับ ก็ปลายเดือนนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะบินไป fashion week แล้วครับ ก็รอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งกับ BALENCIAGA ครับ เดี๋ยวไปรอบนี้มันก็จะมีอะไรใหม่ๆ ให้ทุกคนได้เห็นด้วย เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนดีไซเนอร์ด้วยครับผม ก็รอลุ้นกับพร้อมทุกคนเหมือนกัน คือ fashion week รอบนี้ก็ต้องแบบหน้าเป๊ะ ผมปัง มีตัวช่วย ขายของต่อ มีหรือยังจ๊ะนี่ ก็เตรียมตัวเองเนี่ยแหละครับ แล้วก็เอ่อพี่ว่าช่วงเนี้ยเอ่อที่ปารีสน่าจะหนาวมากๆด้วย ก็พยายามดูแลสุขภาพด้วย หนูแสดงทุกวันเลย หนูเดินออกจากบ้านปุ๊บหนูแสดงเลย ตรงนี้หนูก็แสดงอยู่
เอาแสดงแบบจริงจัง
เอาใจแบบจริงจังอะฮะ ก็เออถ้ามีโปรเจกต์ที่มันที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยก็อยากแสดงอยู่แล้ว แล้วก็ เนี่ยวันผู้จัดครับขายงานตรงนี้เลย ใส่ contact ตรงนี้ก็ติดต่อมาได้ครับ ก็พี่ว่ามันเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ด้วยแล้วก็เรื่องของบทบาทด้วยครับผมก็มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบเออเราอยากทำจริงอะไรเงี้ยก็ก็จะทำไม่มีหนูไม่ได้ดังแบบเขานะพี่ หนูไม่ใช่ดาราแถวนั้นนะบก ประกาศความคิดถึงนะฮะความคิดถึงไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเจอแล้วครับเจอแล้วก็ถ้าตื่นเช้าหน่อยความคิดถึงก็จะหน้าแบบ แต่ว่าความคิดถึงเขากินข้าวบ่อยๆเขาจะแบบยิ้มแล้ววันเกิด หรอวันเกิดใครอ่ะจำไม่ได้เลยอ่ะ
ตัวย่อเหมือนเมื่อกี้เลย
ตัวย่อเลยอ่ะ
ตัวย่อเดียวเลยค่ะ
ใครอ่ะใครอ่ะวันเกิดใครอ่ะก็มันเกิดใช่ไหมครับซื้อให้ไปแล้ว ก็รวบไปแล้วไงฮะถ้าไปแล้วเขาจะให้เข้าบ้านหรือเปล่าพี่ เดี๋ยวเข้าไปหมาเขากัดหนูทำไงหนูกลัว คิดถึงหมาเขาอะเห็นคลิปหมาเขาตลอด บอกได้แล้วตอนนี้หนูไม่ได้ท้อง ก็ยังขอยืนยันตัวเองว่าไม่ได้ท้อง เป็นข่าวลือ เสือผู้หญิงเปลี่ยนแล้ว วันนี้เป็นเสือเพ่นก็ต้องเพ่นแล้วขอตัว คอนที่มาเก๊าใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้เริ่มซ้อมแล้วครับ เริ่มซ้อมหลาย ๆ โชว์แล้ว แล้วก็ยังมีคุยกันเรื่อง detail ต่าง ๆ อยู่บ้างครับ ก็พี่ว่าประมาณ ถ้าตอนนี้เหมือนเราเตรียมหลังบ้านให้เกือบพร้อมแล้วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเหลือลงไปซ้อมก็เดือนหน้าก็จะหายหายไปบ้างครับผมเดือนหนึ่งเหมือนเดิม ก็ขอบคุณครับผมแฟนๆมากกว่าที่ช่วยกันโหวตให้ให้ได้รางวัลในเวิร์กใช่ไหมครับ น่าจะเป็นรางวัล International Artist อะไรสักอย่างขอบคุณแฟนๆมากๆครับดีใจมากๆ